อันนี้คือบ้านกระดาษนะคะ คุณอาซิมกับคุณดิฉัน คุณอาซิมกับฉัน ก็คือเอลี่ ฉันเป็นคนประดิษฐ์กับอาซิมเดี๋ยวนะ อันนี้ก็คืออุบอดี อันนี้คือเจ้าหมี เดี๋ยวให้ดู ส่วนอันนี้คือแฟนของโต้
นี่คือ
อันนี้คือ
อันนี้คือโต้
อันนี้คือโต้
โต้กินเบียร์
ใช่ใช่ใช่ แล้วอันนี้ก็คือผีที่เป็นคนเฝ้าบ้านเห็นไหมคะอันนี้ก็คือชิงช้านิ่งนิ่งนิ่ง
คุณยายอยู่ไหน
อันนี้ก็คือคุณยายนี่นะคะ คุณยายคนนี้ ยาย <laughs> แล้วอันนี้ก็พวกเด็กๆสามคนนี่ก็คือผีกระสือ
ไอ้ใส่แว่นตาหน่อย
อ๋ออันนี้เป็นแฟนของโต้เอง
อ่ะกินน้ำมะพร้าวก่อนว้าเจ้าหมี หันมาตามหาโต้ โอ้แกทำอะไรกันอยู่ พูดต่อสิ จะมาพูดต่อแล้ว
งุบงุบงับงุบงับ โอ๊ยมาตามฉันทำไมเนี่ย ฉันกำลังกินเบียร์อยู่ เข้าใจไหม
บ้านของเราสวยงามมาก
โอ้ยแต่โทต้องกลับบ้านแล้วนะโต ไม่ ฉันจะอยู่คนนี้ที่นี่ ฉันจะกินเบียร์งุบงับงุบงับงุบงับ โอ้ย ฉันจะขอพรให้
ผีน่ากลัวมาก
โต ได้กลับบ้าน <laughs> โอ้ย